นี่นะครับตอนข้างต้นบอกว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับไม่ต้องมีการดูความรวยความจนแต่พอมาถึงตรงนี้เขาก็บอกว่ากำลังหาหลักเกณฑ์ดูนะครับว่าใครรวยหรือใครจนนะครับสวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งข่าวนะครับเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งกระทรวงการคลังก็ได้มีการประกาศออกมาอีกแล้วนะครับว่าตกลงแล้วมาตรการนี้ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแต่จะต้องทำการยืนยันตัวตนนะครับเราประเด็นเรื่องการยืนยันตัวตนนี้นะครับจะมีอยู่สองกลุ่มนะครับที่ได้รับยกเว้นก็คือกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มเป๋าตังนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับสองกลุ่มนี้แล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับถึงเวลาเริ่มมาตรการนะครับสองกลุ่มนี้ก็กดรับสิทธิ์ได้ทันทีนะครับข่าวนี้มาจากเว็บไซต์สนุก ดอท คอม นะครับเป็นข่าวของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจุลพันธ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันไม่ตัดสิทธิ์คนที่มีรายได้สูงรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทย้ำไม่ได้ดูเรื่องความรวยหรือความจนเพราะเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนี่นะครับท่านผู้ชมชมตรงนี้นะครับตรงนี้ก็บอกว่าไม่ตัดสิทธิ์คนมีรายได้นะครับแต่เดี๋ยวอ่านไปอ่านมานะครับงงนะครับว่าตกลงแล้วจะตัดหรือไม่ตัดนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ดูกันเอาเองนะครับกรณีที่มีกระแสข่าวเกี่ยวกับการตัดสิทธิ์คนที่มีรายได้สูงเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทหรือการเตรียมวงเงินไว้เพียง สี่แสนล้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะขณะนี้โครงการยังไม่ได้ข้อสรุปโดยอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะอนุกรรมการเพื่อนำมาเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งคาดจะได้ข้อสรุปโดยเร็วภายในสองสัปดาห์นี้ก็คือไม่เกินเดือนตุลานะครับตอนที่ยังไม่มีข้อสรุปมานะครับกลับไปกลับมาจนงงไปหมดแล้วนะครับอย่างไรก็ตามรัฐบาลพร้อมรับฟังความเห็นในส่วนที่มีข้อเสนอจากภาคส่วนต่างๆซึ่งในส่วนของการพิจารณาเงื่อนไขการแจกเงินเราไม่ได้ดูเรื่องความรวยหรือความจนเพราะเป็นโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่โครงการสงเคราะห์ช่วยเหลือคนยากจนแต่ประเด็นที่จะต้องพิจารณาก็คือมุมมองการใช้จ่ายของคนที่มีรายได้สูงจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้หรือไม่หรือเพียงเอาเงินไปออมแทนนี่นะครับมีนักวิชาการเขาแนะนำนะครับคือถ้าแจก หนึ่งหมื่น กับคนรวยนะครับคนรวยปกติเขาจะใช้เงินสมมุติว่าเดือนละหมื่นนะครับพอได้เงินดิจิทัลมาอีก หนึ่งหมื่น นะครับเขาก็เอาเงินตัวเองหยอดกระปุกออมสินนะครับส่วนเงินของรัฐบาลก็เอามาใช้นะครับ หนึ่งหมื่น เพราะฉะนั้นเมื่อแจกคนรวยนะครับคนรวยก็ใช้เงิน หนึ่งหมื่น เท่าเดิมนะครับแทนที่จะเอาเงินตัวเองใช้ก็เอาเงินรัฐบาลใช้นะครับซึ่งถ้ากรณีเป็นแบบนี้นะครับก็จะไม่เกิดประโยชน์นะครับแต่สำหรับคนจนเขาไม่มีเงินจะใช้พอเขาได้รับเงิน หนึ่งหมื่น ของรัฐบาลมานะครับเขาก็จะเอาเงินทั้ง หนึ่งหมื่น มาใช้ทั้งหมดนะครับแต่ถ้าไม่มีเงินจากรัฐบาลเขาก็ไม่มีเงินใช้แม้แต่บาทเดียวประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าแจกคนจนคนจนก็จะได้เอามาใช้กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแต่ถ้าแจกคนรวยคนรวยก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเราส่งเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขไปยังคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาโดยต้องการคำแนะนำว่า เราควรมีหลักเกณฑ์การดูความรวยอย่างไรเช่นการมีเงินฝากมีที่ดินหรือการจ่ายภาษีซึ่งเราก็อยากจะถามกลับไปยังผู้เสนอแนวคิดนี้ว่ามีข้อเสนออย่างไรรัฐบาลก็พร้อมที่จะฟังข้อเสนอแนะและปรับเปลี่ยนเงื่อนไขและในสัปดาห์ที่กำลังจะมาถึงนี้จะมีการประชุมเพื่อทบทวนเรื่องนี้ให้มีความชัดเจนเพิ่มเติมนายจุลพันธ์กล่าวนี่นะครับตอนข้างต้นบอกว่ามาตรการนี้เป็นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับไม่ต้องมีการดูความรวยความจนแต่พอมาถึงตรงนี้เขาก็บอกว่ากำลังหาหลักเกณฑ์ดูนะครับว่าใครรวยหรือใครจนนะครับท่านผู้ชมก็คิดกันเอาเองนะครับว่าตกลงแล้วเขาจะตัดคนรวยหรือไม่นะครับถ้าไม่ตัดคนรวยเขาก็ไม่น่าจะต้องมาหาหลักเกณฑ์การดูความรวยความจนนะครับใช่ไหมครับกรณีกองทุนการเงินระหว่างประเทศและธนาคารโลกได้เตือนให้รัฐบาลต่างๆรักษาวินัยทางการเงินและการคลังเพื่อต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกโดยยืนยันว่ารัฐบาลรักษาวินัยทางการเงินอย่างเคร่งครัดแต่รัฐบาลต้องยังคงส่งเสริมการเติบโตเศรษฐกิจให้แข็งแรงและเติบโตสูงกว่าศักยภาพปัญหาเศรษฐกิจในหลายปีที่ผ่านมานั้นทำให้เงินประชาชนขาดมือเราจึงต้องเติมเงินเข้าไปให้เพื่อให้ประชาชนเป็นเครื่องมือในการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านนโยบายรัฐนายจุลพันธ์กล่าวสำหรับงบประมาณที่เราจะใช้ในโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทจะไม่เกิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนื่องจากมีประชากรที่อายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไปเพียง ห้าสิบสี่จุดแปด ล้านคนเท่านั้นดังนั้นงบประมาณสูงสุดจะประมาณ ห้าจุดสี่แปด แสนล้านบาทซึ่งยังไม่นับรวมเงื่อนไขในการคัดเลือกกลุ่มคนและคนที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการนี้นี่นะครับถ้าไม่มีการคัดกรองแต่อย่างใดนะครับท่านบอกว่าสูงสุดก็คือ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาทนะครับแต่ถ้าเดี๋ยวถึงเวลาจะมีการตัดคนรวยตัดนู่นตัดนี่นะครับก็อาจจะต้องใช้เงินน้อยลงนะครับและนี่นะครับสาระสำคัญของมาตรการนี้เลยก็คืออยู่ตรงนี้นะครับท่านบอกว่าไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนนะครับแต่ผู้ที่ต้องการจะเข้าร่วมโครงการจำเป็นจะต้องยืนยันตัวตนผ่านระบบ เค วาย ซี และทำการกดรับสิทธิ์เพื่อเข้าร่วมสำหรับผู้ที่เคยเข้าร่วมโครงการของรัฐก่อนหน้านี้ สี่สิบ ล้านคนซึ่งได้ยืนยันตัวตนผ่าน เค วาย ซี แล้วจะไม่ต้องยืนยันตัวตนอีกครั้งดังนั้นเหลือเพียง สิบ ล้านคนที่จะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนนายจุลพันธ์กล่าวนี่นะครับสรุปตรงท่อนท้ายนี้นะครับก็หมายความว่าทุกคนนะครับไม่จำเป็นจะต้องลงทะเบียนนะครับเรียกว่าถ้าเขาแจก ห้าสิบหก ล้านคนนะครับ ห้าสิบหก ล้านคนก็ไม่ต้องลงทะเบียนแม้แต่คนเดียวนะครับแม้จะไม่ต้องลงทะเบียนนะครับแต่รัฐบาลบังคับว่าจะต้องยืนยันตัวตนนะครับแต่กรณีนี้ก็ได้รับการยกเว้นอีกนะครับก็คือท่านที่เคยเข้าร่วมมาตรการของรัฐนะครับ สี่สิบ ล้านคนตั้งแต่สมัยรัฐบาลลุงตู่มารัฐบาลนี้ก็ไม่ต้องลงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจะเหลืออีกแค่ สิบ ล้านคนนะครับซึ่งถ้ามองง่ายๆนะครับก็ประมาณเด็กอายุ สิบหก ปีถึง สิบเก้า ยี่สิบ นะครับซึ่งไม่เคยเข้าร่วมมาตรการของรัฐบาลลุงตู่นั่นเองนะครับมาตรการนี้ก็เลยต้องยืนยันตัวตนนะครับส่วน สี่สิบ ล้านคนที่ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับเท่าที่พอจะทราบนะครับก็น่าจะเป็นกลุ่มบัตรคนจนนะครับประมาณ สิบ ล้านคนหน่อยๆนะครับแล้วก็กลุ่มที่เคยเข้าร่วมมาตรการของลุงตู่ที่ใช้สิทธิ์ด้วยแอปเป๋าตังนะครับทุกคนก็ต้องยืนยันตัวตนมาแล้วเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นสองกลุ่มนี้นะครับก็คือกลุ่มบัตรคนจนกับกลุ่มที่เคยใช้แอปเป๋าตังของลุงตู่นะครับก็ไม่ต้องยืนยันตัวตนนะครับถึงเวลานะครับโหลดแอปมาเสร็จปุ๊บก็กดรับสิทธิ์ได้ทันทีนะครับสำหรับ สี่ สิบ ล้านคนที่ว่านี้นะครับสำหรับข่าวนี้นะครับก็จะเป็นข่าวเกี่ยวกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะครับซึ่งหลายๆท่านกำลังรอคอยความหวังนะครับว่ารัฐบาลจะแจกหรือไม่นะครับเพราะว่าเสียงคัดค้านเยอะมากมายเหลือเกินนะครับสำหรับข่าวในวันนี้นะครับกระทรวงการคลังเขายืนยันแล้วนะครับว่าจะไม่มีการถอยอย่างเด็ดขาดนะครับจะลุยแจกต่อไปนะครับแล้วแถมข่าวดีอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเตรียมจะมีการขยายพื้นที่ให้ใช้ได้ครอบคลุมทั้งจังหวัดนะครับข่าวนี้มาจากสำนักข่าวเดอะบางกอกอินไซด์นะครับไม่ถอยคลังลุยแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเตรียมขยายพื้นที่ใช้ได้ทั้งจังหวัดย้ำชาวบ้านรอใช้หลังนักวิชาการลุมค้านมั่นใจดูแลวินัยการคลังเต็มที่หวังดันเศรษฐกิจโต ห้าเปอร์เซ็นต์ คาดเดือนตุลาคมนี้สรุปเงื่อนไขจบนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังยืนยันกระทรวงการคลังเร่งสร้างความมั่นใจเดินหน้าเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านมาตรการดิจิทัลวอลเล็ตพร้อมกับระบุว่ารู้สึกดีที่มีการถกเถียงกันในสังคมวงกว้างทั้งภาควิชาการภาคเอกชนและประชาชนเป็นบรรยากาศที่ไม่ได้เห็นมานานกับการวิพากษ์วิจารณ์มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลห่างหายไปเป็นสิบปีในขณะนี้สภาวะเศรษฐกิจประเทศยังไม่เติบโตเต็มศักยภาพและยังเติบโตช้ากว่าภูมิภาคทำให้คุณภาพชีวิตประชาชนยังเปราะบางมาตรการดิจิทัลวอลเล็ตจึงเป็นการจุดชนวนกระตุกเศรษฐกิจให้เติบโตอีกครั้งเป็นการใส่เงินให้ทั่วถึงกระจายทุกพื้นที่สร้างโอกาสการจ้างงานสร้างการลงทุนเพิ่มการผลิตและเชื่อมั่นกลไกนโยบายจะประสบผลสำเร็จรัฐจะได้รับเงินคืนมาในรูปแบบภาษีเป็นการวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลและ e-government ในอนาคตเราทำตามสัญญาที่ให้กับประชาชนเศรษฐกิจเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์ ในระยะเวลา สามถึงสี่ ปีข้างหน้าอย่างไรก็ตามมีคำถามจากประชาชนหลายข้อว่าทำไมจะต้องมีโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแต่ในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากการไปถามประชาชนร้อยทั้งร้อยในต่างจังหวัดรอมาตรการนี้อย่างมีความหวังแต่ก็รับฟังข้อเสนอแนะให้รอบด้านเสียงสะท้อนจากการเลือกตั้งชัดเจนว่าจะต้องเดินหน้าโครงการให้สำเร็จให้ได้นี่นะครับถ้าไม่สำเร็จนี้พรรคเพื่อไทยก็ไม่รู้จะอยู่กันยังไงแล้วนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับสำหรับเงื่อนไขที่กำหนดรัศมีที่ใช้ใน สี่ กิโลเมตรเป็นอำนาจคณะอนุกรรมการกำหนดเงื่อนไขดังกล่าวอีกครั้งมีความเป็นไปได้ที่จะมีการขยายกรอบให้เกิดความคล่องตัวอาจจะเป็นตำบลอำเภอหรือจังหวัดจะได้ข้อสรุปภายในเดือนตุลาคมนี้นี่นะครับตอนนี้ชาวบ้านก็ลุ้นอยู่นะครับให้ออกมาเป็นจังหวัดนะครับถ้าได้จังหวัดนี้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับสะดวกที่สุดแล้วไม่มีอะไรสะดวกกว่าจังหวัดแล้วนะครับเดี๋ยวปลายเดือนตุลาคมนี้นะครับก็จะทราบผลชัดเจนแล้วนะครับว่าตกลงแล้วจะขยายให้แค่ไหนนะครับสรุปก็คือ สี่ กิโลเมตรนี้ขยายแน่ๆนะครับแต่ไม่รู้ว่าขยายเท่าไหร่นะครับส่วนประเด็นแหล่งที่มาของเม็ดเงินจะต้องใช้เวลาในการพิจารณาแต่รัฐบาลจะยึดมั่นในวินัยการเงินการคลังโดยยึดมั่นมาตลอดซึ่งจากประสบการณ์พรรคเพื่อไทยเห็นชัดเจนว่าสามารถชำระหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้ก่อนเวลายึดมั่นสมดุลการคลังและมาตรการนี้จะใช้แหล่งงบประมาณเป็นส่วนใหญ่และจะได้ข้อสรุปในสิ้นเดือนนี้นะครับอะไรอะไรก็สิ้นเดือนตุลานะครับเพราะฉะนั้นเหลือเวลาที่คนไทยจะต้องลุ้นกันประมาณครึ่งเดือนนะครับว่าสรุปแล้วรายละเอียดมาตรการนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะว่ารายละเอียดตอนนี้กลับไปกลับมานะครับเดี๋ยวต้องลงทะเบียนเดี๋ยวไม่ต้องลงทะเบียนเดี๋ยวจะแจกทางแอปเป๋าตังเดี๋ยวก็จะแจกทางบล็อกเชนเดี๋ยวจะแจกห้าสิบหกล้านคนเดี๋ยวจะแจกสี่สิบล้านคนถ้ายึดกรอบเสถียรภาพทางเศรษฐกิจที่ยึด สองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเหมือนที่ผ่านมา ประชาชนก็ไม่สามารถหลุดจากกับดักได้ จึงเป็นหน้าที่ของรัฐบาลในการหาจุดสมดุลในการเติบโตที่เหมาะสม จึงมีความจำเป็นที่จะต้องเดินหน้า กระทรวงการคลังจะฟังเสียงทุกภาคส่วน ทั้งภาควิชาการที่สนับสนุนหรือคัดค้าน ภาคเอกชนที่รอคอยด้วยความหวัง ก็จะนำความเห็นทั้งหมดไปหารือในชั้นคณะอนุกรรมการ ฟังความเห็นประชาสัมพันธ์ทุกอย่างภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้นี่นะครับยังไม่สิ้นเดือนนะครับแต่ก็ปล่อยข่าวออกมานะครับกลับไปกลับมาจนชาวบ้านงงกันไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เลยมีข่าวลือนะครับถึงขั้นที่ว่ารัฐบาลเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนใจไม่แจกแล้วนะครับเอาง่ายๆนะครับตอนตั้งรัฐบาลบอกว่าจะไม่ร่วมกับสองลุงนะครับสุดท้ายแล้วก็ร่วมกับสองลุงอยู่ดีนะครับตอนนี้ชาวบ้านก็เลยหวาดระแวงนะครับว่าพรรคเพื่อไทยจะกลับไปกลับมาเหมือนตอนตั้งรัฐบาลหรือไม่นะครับ